ทะเลเนี่ยมันเหมือนถ้าพูดกันนั่นๆเลยมันเหมือน เส้นเลือดของเราเส้นเลยนะ ที่เราได้ ได้มีความเป็นอยู่ มีอาหารการกินของเราแต่ละวันตลอดจนเราได้ส่งเสียลูกจนได้เรียนจบ ย้อนไปปีสัก ห้าสองห้าสามเนี่ยทรัพยากรดีมากๆเพราะว่าเราออกทะเลเนี่ยเรามั่นใจได้เลยว่าเออเราออกไปเนี่ยเราต้อง ได้ของเขากลับมาขายแน่นอน แต่พอมาปีห้าหกปั๊บเนี่ยเราของเราก็จะไม่ได้ตามนั้น แทบจะไม่มีเหลือเลย อวนปูเนี่ยเมื่อก่อนเรานับเป็นกิโลณเวลานี้นับเป็นรายตัว อะไรที่มาตามฤดูกาลเขาก็จะเปลี่ยนไปหมด จะไม่หันเหมาตามฤดูกาล เพราะว่าเคยเนี่ยตั้งตั้งที่น้ำมันรั่วมาปีห้าหกเนี่ย เมื่อก่อนเราดุนได้ประมาณสี่เดือนห้าเดือน แต่หลังน้ำมันรั่วปีห้าหกมาเนี่ยบางครั้งเราดุนได้แค่สิบวันสิบเอ็ดสิบสองวันถือว่าหมดแล้ว สู้กันมาเกือบเข้าปีที่สิบเอ็ดณเวลานี้ ศาลฎีกายังไม่ได้ตัดสิน มันนานสำหรับ ชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนจริงๆอย่างประมงพื้นบ้านเขาเดือดร้อนมากเพราะมันเป็นประมงรากหญ้าเลย เพราะมันเป็นอาชีพหมุนเวียน ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ย น้ำมันรั่วขึ้นมาเนี่ยประชาชนอย่างพวกเราที่เดือดร้อนเนี่ยไม่ต้องไปฟ้องหรอก รัฐบาลเป็นผู้ฟ้องให้เราเสร็จ คุณอยากได้คุณไปฟ้องเอาเป็นสิบสิบปีเนี่ยบางคนก็เสียไปหลายคน มันนานเกินเจนว่าเจ้าตัวเองที่เขาสู้เขาต้อง ล้มเสียชีวิตไป ก็ได้เสนอแผนฟื้นฟูเข้าไปแต่ภาครัฐเขาไม่รับ ไม่รับแผนฟื้นฟูของเรา แผนฟื้นฟูของเราคืออยากให้สำรวจท้องทะเลก่อน ที่ว่าน้ำมันรั่วมาแล้วคุณใช้สารเคมีกดจมตรงนั้น มันยังมีก้อนน้ำมันอยู่หน้าดินไหม แต่แต่เขาไม่รับตรงนั้น เออเขารับเฉพาะที่ว่าทิ้งตั้งเชือกทำธนาคารปูทำบ้านปลาอะไรตรงนั้นแทนแต่ในเมื่อทะเลเป็นแบบเนี้ย เราจะทำยังไงอ่ะ พอเราเสนอไปเขาก็ตัดบทออกตรงนั้นออกไปเลยนะ เขาไม่เอา มันก็เลยเป็นปัญหาว่าสรุปแล้วน้ำมันรั่วเท่าไรแน่ ใครก็ยังตอบไม่ได้ตอนนี้ ส่วนของกฎด้านกฎหมายนะ กฎหมายที่มาวางบังคับใช้กับชาวประมงพื้นบ้านเนี่ยมันก็มีส่วนเยอะ ผมก็พยายามหนึ่งเป็นหนึ่งในนั้นนะที่ว่าพยายามพูดให้เขาเข้าใจ เขาบอกว่า มันเป็นการทำลาย สัตว์น้ำตัวเล็ก มันอยู่ที่จิตสำนึกของแต่ละคน ว่าเออตัวเล็กไปเราปล่อยไป เอออันนั้นไม่มีปัญหาบอกว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยเขาจะมีประธานกลุ่มอยู่ ประธานกลุ่มเนี่ยเขาสามารถที่จะคุยกับสมาชิกในกลุ่มได้ ว่าเออตัวเนี่ยมันมันเล็กเกินไปเราปล่อยนะอ่าตัวนี้มัน มันมีไข่ อ่าไข่สีดำ อ่าเราสามารถที่จะ เอาปล่อยเข้าไปเป็น แม่ปูได้แม่พันธุ์ได้ คุณทฤษฎีคุณจะนั่งบนโต๊ะคุณจะทำอะไรก็ได้ แต่ขอให้คุณมาปฏิบัติได้ไหมว่าก่อนที่คุณจะออกกฎหมายตรงนี้มาขอให้มาปฏิบัติมาทำความจริงเลยว่า ตรงนี้มันเป็นจริงไหมอย่างที่ชาวประมงก็พูดให้ฟังเนี่ยว่าเออตรงนี้มันเป็นตาห่างเกินไป เพราะว่าถ้าเราทำเครื่องมือตาใหญ่ปั๊บเนี่ยหนึ่ง ปูยังไม่ทันเข้า ปลาเข้าไปกิน กินเหยื่อที่เรา เราใส่ไปในรอบเนี่ย ชาวประมงเนี่ยเขาผู้ที่ทำรอบรอบปูเนี่ยเขารับไม่ได้ เรือเครื่องหางของผมเองเนี่ยเป็นเครื่องก่อท้าย ตามหลักผมออกคนเดียวได้ แต่ก็ต้อง ต้องทำเอกสารเหมือนว่าเรา เราเป็นเจ้าของเรือ ต้องทำใบทั้งใบอีเนียใบในท้ายใบทุกอย่างอะที่ว่าเขามันเหมือนเรือโตอะ แต่เรือเล็กเนี่ยเราเอารุ่มมารวยได้ไหมอะคนเดียวเนี่ยเราต้องทำทุกอย่าง อ่าใบในท้ายใบอีเนียคุณไม่ต้องทำนะคุณเป็นเจ้าของเรือ เออคุณยกได้ตรงเนี้ยคือว่าภาระของชาวประมงพื้นบ้านเนี่ยก็จะลดน้อยลงมาอีก ถ้าเราไม่แก้ไขปัญหากฎระเบียบ มีข้อผูกมัดตรงนี้เราซะบ้าง ต่อไปเราก็จะไม่มีชาวประมงพื้นบ้านอีกนะ